ก็เอ่อเป็นรางวัลเอิ่มดาวรุ่งครับผมเป็น Rising Star International Awards
ครับ เออ
ครับผม
จากเรื่อง
จากเรื่องเอ่อ DareToLove ให้รักพิพากษาครับ
เออเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกกับการที่เราได้รับรางวัลนี้ครับ
เอ่อก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็อันนี้เป็นรางวัลที่รู้สึกจะเป็นรางวัลที่ห้า
อืม
สำหรับเอิ่มจากละครเรื่องนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย
อืม
support พีคตลอดครับผม
ถือว่าหายเหนื่อยเลยเนาะเพราะเรื่องละครเรื่องนี้ก็เรตติ้งดีมากเลยเบลล่าครับ
ชื่นใจมากชื่นใจมากครับก็ยินดีแล้วก็อยากจะมันมันคือกำลังใจอะครับอยากจะให้ทำให้ดีที่สุด
อืม อืม
เท่าที่ทำได้สำหรับละครเรื่องต่อไปด้วยครับผม
ครับอ้าวอัปเดตหน่อยเพิ่งเปิดตัวไปเลยดวงใจเทวพรหมครับดุจอัปสรตอนของเราเป็นไงบ้างตอนนี้พี่กองทัพมันคืบหน้าหรือเริ่มอะไรยังไงครับ
ใช่ครับ ก็ เดี๋ยวกำลังจะมีการเวิร์กช็อปครับผมแล้วก็จะมีการเปิดกล้องเร็วๆนี้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เอ่อพีคเพิ่งได้อ่านบทไปก็รู้สึกว่าเออก็พร้อมที่จะเล่นเนาะเราพร้อมกับเราได้รางวัลเราได้กำลังใจแล้วเราก็พร้อมแล้วครับผม
เออกับน้องมินเนาะเรื่องนี้
ใช่ครับกับมินครับผม
เอออันนี้เป็นไงพอไปเวิร์กช็อปกันแล้วมันโอเคหรืออะไรยังไงไหมครับ
เพิ่งเคยเจอกันไม่กี่ครั้งครับแต่ว่าเอ่อรู้สึกว่ามันเอ่อก็ เคมีจะเป็นยังไงก็อยากให้คนดูเราเอ่อคนดูตัดสินมากกว่าแต่ว่าเรื่องการทำงานอะไรนี้ก็อยากให้มันออกมา
เออ
smooth ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พีคด้วยครับผม
เออหลายคนแบบเห็นรูปเห็นอะไรแล้วแบบเหมาะสมเราก็แบบหล่อนั้นก็สวยอะไรอย่างเงี้ยพี่กองทัพพี่เรารู้สึกไง
อ๋อครับ ก็ ก็ก็ดีใจแหละครับเป็นเป็นเรื่องปกติที่มีคน support แล้วก็ขอให้ทุกคน support เราอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมจะชื่นใจมากครับ
เออ คาดหวังอะไรขนาดไหนเพราะว่าจุฑาเทพมันดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถามว่าคาดหวังอะไรขนาดไหน คาดหวังเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าเอ่อ ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดเหมือนที่พีคเคยทำมาตลอดอยู่แล้วแค่นี้มันก็
เออ
พีคว่า เราทำน part ของเราให้เต็มที่แล้วทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะออกมาโอเคเองครับผม
อืมอย่างเรื่องนี้เหมือนกับมันมีแบบดราม่าอะไรด้วยใช่ไหมครับ
เป็นโรแมนติกดราม่าครับ
โรแมนติกดราม่าเออ
วันนั้นพี่บอก romantic comedy แต่ว่าจริงๆมันคือ
ใช่ใช่แต่บอกว่าโรแมนติกดราม่า
เหมือนโรแมนติก dramedy ที่มันแบบมีดราม่ากับ comedy ผสมกันมากกว่าพี่ก็ปรึกษากับพี่จ๋าว่าพี่จ๋าพี่พูดผิดแน่เลยวันนั้นแต่ว่าพี่จ๋าก็บอกไม่ไม่ผิดแล้วถูกแล้วอะไรเงี้ยครับผม
เออก็คือมันมีดราม่าเป็น
มีดราม่าแล้วก็มี comedy ด้วยครับ
comedy เออมันหนักขนาดไหนครับ
โอ้โห
ต้องโห
ถามว่าหนักขนาดไหนก็ขอให้ทุกคน เอ่มเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีครับมันจะมีทั้งโรแมนติก comedy แล้วก็ดราม่าด้วย
เออ
สามสามรสครบรสเลยสำหรับทุกคนได้รับชมกันนะครับผม
เราจะได้เห็นความจิ้นความฟินของคู่เรายังไงไหม
เอ่อมันมีฉากจิ้นๆฟินๆก็เยอะอยู่ครับผมเยอะอยู่แล้วก็ รวมถึงทั้งตัวละครที่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆยังไงก็จะเป็นยังไงให้ทุกคนติดตามกันในดุจอัปสรครับ
เออนอกจากแบบแฟนๆแบบคาดหวังแล้วคุณพ่อเราก็แบบปลื้มด้วยโพสต์เลยท่านโพสต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างเอ่ย
อ๋อ ก็ปกติครับคุณพ่อ support อยู่แล้วแล้วก็คุณพ่อบอกตั้งแต่กลับมาว่าตัวใครตัวมันนะลูกนะอะไรเงี้ยฮะก็อยากให้พีคไปหา ประสบการณ์ของพีคเองแล้วก็อยากจะให้พีค ทำทุกอย่างออกมาด้วยตัวพีคเองแล้วก็มีอะไรเขาก็ support เราครับผม
อืม
แล้วจะมีร้องเพลงไหมพีคเรื่องนี้
เออเรามีไหม
มีครับเอ่อสำหรับเรื่องนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ของ
อ่ามีไหม
เรื่องนี้
เราเอง
อันนี้อุบไว้ก่อนดีกว่า
อืม
พี่ก็ไม่ไม่ทราบว่าจะยังไงแต่ว่าถ้ามีอะไรในอนาคตก็ทุกคนก็มาลุ้นกันนะครับ
อืม
แล้วแล้วอย่างเรื่องเพลงเราจะทิ้งไหมอะไรเงี้ยเพราะเราก็ชอบทางนี้ด้วย
ถามว่าทิ้งเรื่องเพลงไหมไม่ทิ้งครับเป็นสิ่งที่พีครักตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็เอ่อเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีผลงานกับทางอืม อาจจะมีประเทศจีนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีก็เดี๋ยวดูกันว่าเอ่อโอกาสไหนเวลาไหนที่เหมาะสม
อืม อืมแต่กับงานโกอินเตอร์ของพีคเราก็ยังมีให้เห็นกันอยู่นะครับ
ครับ ใช่ครับแต่เนื่องด้วยแบบโควิดหรือว่าเอ่อโรคระบาดอะไรเงี้ยครับทำให้เดินทางลำบาก
เออ
เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูกันสถานการณ์วันต่อวัน
เราเรา feedback กับแฟนต่างประเทศยังไงบ้างเออใช้เทคโนโลยีหรืออะไรยังไงไหมเขาบ่นว่าเออคิดถึงพีคอะไรอย่างเงี้ยไหมครับเออ
เขาก็บ่นคิดถึงนะครับก็พยายามไลฟ์แล้วก็พยายามแบบพิมพ์แคปชั่นสี่ภาษาเลย
เออ
ก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนแล้วก็ภาษาเกาหลี
เออ
ครับว่างๆก็มีเพื่อนอยู่ที่ญี่ปุ่น
เออ
ก็ให้เขาแบบส่งภาษาอังกฤษไปให้แล้วให้เขาแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เนี่ยแหละครับให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันครับ
แต่โอกาสที่จะไปมันมีไหมหรือว่ารอให้มันดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนโควิดอะไรอย่างเงี้ยพี่
ถามว่ามีไหมมีครับแต่ว่าก็อยากจะ save ตัวเราเองด้วยแล้วก็ save ครอบครัวพีคด้วยแล้วก็เอ่อ save ทีมงาน save คนที่เอ่อคอย support เรา
อืมอ่ะฝากอ้อนแฟนๆหน่อยครับ
ได้ครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากละครชุดต่อไปของพีคด้วยนะครับดวงใจเทวพรหมนะครับผมตอนดุจอัปสรนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับแล้วก็ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือว่าผลงานอะไรก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้พีคด้วยครับขอบคุณครับ
โอเค